สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับงานดาบที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนและก็เหล็กแหนบนะคะ ในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ ห้า กันยายนนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมีมาทั้งหมด หก เล่มนะคะ จะเป็นงานดาบศอกสามเล่ม แล้วก็จะเป็นงานดาบดาบไทยสามเล่มนะคะ ตรงนี้และงานสำหรับงานเล่มแรกของเราตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ด้วยนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ค่ะ ยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วกว่าๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้เป็นงานดาบศอกที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นงานขัดขาวนะคะ ตรงนี้เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสี่จุดหก นิ้ว สันหนา หก มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้มาพร้อมกับด้ามไม้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทถ้วนค่ะ บริการส่งให้ฟรี พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ และมาชมกับงานเล่มที่สองกันก่อนได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สองของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า นิ้ว สันหนา ห้า มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้าม เจ็ดจุดเก้า นิ้วนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่สองของเรานะคะ ตรงนี้เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ เป็นงานดาบศอกนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่เป็นปลอกคอเหล็กให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้บริการส่งให้ฟรีพื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอน และงานมีดงานดาบของช่างบอยประเสริฐแท้ตรงนี้จะรับประกันงานมีดทุกเล่มด้วยนะคะ มาชมสำหรับงานเล่มที่สามกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สามของเราค่ะ เป็นงานดาบศอกเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ นิ้ว สันหนา ห้า มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับด้ามที่ยาวขึ้นนะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ และก็จะเป็นงานดาบไทยนะคะ ที่มาพร้อมกับด้ามด้ามเป็นด้ามดาบสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะจะเป็นดาบไทยนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ สำหรับเล่มนี้ก็จะเป็นทรงใบเป็นใบดาบหลวงนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่สี่ของเราใบยาวอยู่ที่ สิบเก้าจุดหก นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นงานดาบเหล็กแหนบนะคะ ที่มาเป็นดาบหลวงนั่นเองค่ะ เป็นทรงดาบหลวงแบบนี้เลยนะคะ เปิดคมพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้แถมฝัก พี วี ซี ให้ด้วยนะคะ สำหรับงานดาบนะคะ สำหรับงานดาบเหล็กแหนบนะคะ ตรงนี้ หรือว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะแถมงานฝัก พี วี ซี ให้ไปเลยละกันนะคะ ตรงนี้ก็แถมฝัก พี วี ซี ให้ทุกเล่มค่ะ สำหรับงานคลิปนี้ ตอนแรกลังเลใจอยู่ว่าแถมหรือไม่แถมดีนะ แถมให้ไปเลยละกันค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่สี่แบ่งปันที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท และก็แถมฝัก พี วี ซี ให้เรียบร้อยค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ห้ากันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่ห้าของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ ยี่สิบสองจุด ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม สิบสามจุดสอง นิ้วสำหรับงานเล่มที่ ห้า ของเรานะคะ ตรงนี้แบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ แถมฝัก พี วี ซี ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าพิเศษไปเลยนะคะ และลืมแจ้งค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นดาบหลวงนะคะ ของเราจะเป็นสันจั่วนะคะ แต่ใบไม่หงายนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่สี่ลืมแจ้งไปเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยค่ะสำหรับงานเล่มที่หกของเราค่ะ เป็นงานดาบนะ เป็นทรงดาบหลวงเหมือนกัน แต่เป็นสันธรรมดานะคะ ตรงนี้ไม่ใช่สันจั่วนะคะ เล่มที่หกตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า นิ้ว สันหนา เก้า มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม สิบสามจุดสอง นิ้วมาพร้อมกับด้ามดาบสวยงามให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้แถมฝัก พี วี ซี ให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับงานดาบพิเศษชุดนี้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สนอกสนใจ งานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ เหมือนจะจำนะคะ ตรงนี้สำหรับงานเล่มที่หกของเราใบยาว คือแบ่งปันที่ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนั่นเองค่ะ เมื่อกี้ลืมแจ้งกันไปนะคะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า เฌอเบลล์มีดดาบไทยค่ะ หรือว่าจะใช้ในส่วนของเบอร์โทรนี้ก็เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ และก็กดแจ้งกดกระดิ่งกดติดตามนะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ